พูดถึงเรื่องรถชน อยากฟังปะประสบการณ์รถป้ายแดงของนาย ป้ายแดงแค่เดือนเดียวชนไปมัน5 รอบอะ มันเล่าได้ไหมอะหรือไม่ได้ เล่าได้ปะอยากฟังปะ อยากฟังปะ อยากฟังบอ อยากฟัง ไม่ใช่อีกแล้วไม่ใช่อีกแล้วมันนานแล้วไม่ได้ชนมาเป็นปีแล้ว ตอนป้ายแดงครั้งแรกหลังจากเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายขาวไม่เคยชนอีกเลย นี่พูดจริงชนแค่ป้ายแดงอาจจะเป็นเลขที่มันไม่เข้ากับเราก็ได้ เล่าให้ฟังแค่เรื่องเดียวเรื่องพีคที่สุด แล้วก็ซ้อมเต้นเสร็จทุกคน กับ ATLAS นี่แหละเราก็ไปกิน ฟู้ดแลนด์พูดได้เนาะไปกินฟู้ดแลนด์กันเพราะมันปิดดึกเราซ้อมเสร็จประมาณ 2:00 เราไปกินฟู้ดแลนด์กัน เสร็จประมาณ 3:30เกือบจะ 4:00อย่างเงี้ย คือมันจะนอนก็ไม่ได้มันทรมานอ่ะเราก็ต้องแวะกินกันก่อนทุกคนอะไรเงี้ย แล้วกินแถว สถานที่หนึ่งแถว ลาดพร้าวเนี่ยอะแถวลาดพร้าวเสร็จปุ๊บ แถวลาดพร้าวว่ามันทำรถไฟฟ้าใช่ป่ะทุกคนรู้มันทำรถไฟฟ้าเสร็จปุ๊บ ปกติมันมีเมื่อหลายปีมาแล้วมันมีฝั่งละ3เลนถูกไหม ฝั่งนี้3เลนฝั่งนี้3เลนตรงกลางเป็นเกาะกลางถนนถูกไหมทุกคนนึกภาพตามนะ สักพักพอมัน ทำไฟฟ้าเนี่ย มันจะเหลือฝั่งละ2เลน นึกออกไหม พอตรงกลางมันทำรถไฟฟ้าเหลือฝั่งละ2เลนเสร็จปุ๊บ นะตอนนั้นตอนกลางคืนเนี่ย คนรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเขาจะชอบกั้นกรวย ปิด เรียกว่าอะไรอะปิดอีกฝั่งหนึ่งอะเราวิ่งได้แค่ฝั่งเดียวแสดงว่ารถที่ไปทางนู้นก็จะเหลือแค่เลนเดียวถูกไหมรถที่มาทางนี้เหลือแค่เลนเดียวถูกไหม นึกออกไหม เหลือแค่เลนเดียวเสร็จปุ๊บ ทุกวันเนี่ยมันออกจากฟู้ดแลนด์คือปกติออกจากถนนมาปุ๊บอะทุกคนก็คือต้องเลี้ยวซ้ายเป็นปกติถูกไหม นึกภาพออกไหมเลี้ยวซ้ายเป็นปกติ แต่ว่ามันสามารถเลี้ยวขวาได้เพราะว่ามันวิ่งสวนกันไงวิ่งสวนเลนนึกออกไหมวิ่งสวนเลน แล้ว เอ้าผมเคยเล่าแล้วเหรอ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยฟังแบบเต็มๆสักพักผมก็ด้วยความเคยชินที่เรากินฟู้ดแลนด์กันตลอดเวลาหลังซ้อมเต้นเสร็จเราก็เลี้ยวขวาออกเลย ออกจากฟู้ดแลนด์ก็เลี้ยวขวาออกเลย ออกขวาเสร็จปุ๊บ ก็ปกติกลับบ้านไม่มีอะไร ทุกๆวันจนมีวันหนึ่งเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บไม่ได้สังเกตว่าวันนั้นน่ะเขาไม่ได้กั้นกรวย ไม่ได้กั้นกรวยแสดงว่าไม่ได้กั้นกรวยแสดงว่า มันวิ่งได้แค่เลนเดียวสองเลนนึกออกไหม ผมก็เล่าผมก็วิ่งไปประมาณตี 3:30เกือบตี 4สักพักอยู่ดีมีรถย้อนสอน แวว ย้อนสอนมาซึ่งเวลาไม่ใช่ย้อนสอนดิ รถยูเทิร์นซึ่งเวลาคนยูเทิร์นรถอ่ะ มันจะมองทางซ้าย เพื่อดูรถที่จะมาทางนู้นนึกออกไหม เลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บก็จะดูรถทางนี้เพื่อจะไปทางนู้น นึกออกไหม ไอ้ผมก็มาปุ๊บก็เห็นไฟแล้วเอ้า ทำไมมันเลี้ยวมาได้วะ เราก็ตกใจเขาก็ยูเทิร์นมาเร็วเราก็หักดืดหักไม่พ้นชนตุ้ม ในนั้นมี เป็นแม่ค้าคนหนึ่งกับ น่าจะเป็นลูกเขาครับ กำลังจะไปขายผักที่ตลาดตอนตี 4ตอนตี 4แล้ว เอาจริงว่าตอนนั้นน่ะผมกลัวมากเพราะว่า ผมกลัวมาก เขาก็วิ่งลงมาจากรถแล้วเขาก็ด่าผมทุกคนคือผมเข้าใจนะว่าผมมาผิดแล้วเขาก็ด่าผม ว่าแบบ ขับรถภาษาอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็กระชากคอเสื้อผมทุกคน คือคนมันตกใจเขากลัวแม่เป็นอะไรด้วยอะไรเงี้ยเขาก็กระชากคอเสื้อผมผมก็ เอ้ยผมขอโทษแบบปกติผมเลี้ยวขวาตลอดอะไรเงี้ยผม ไม่คิดว่าวันนี้มันไม่ได้ กั้นกรวยอะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็เคลียร์กัน แล้วคือเพิ่งแยกกับพี่จูกับเออร์วินแล้วก็ พี่ภูมิมั้ง ใช่ ใช่เพิ่งแยกกัน3คนนั้น ผมก็โทรเลย พี่จู รถชน พี่จูเพิ่งถึงบ้านก็ต้องวนเพิ่งถึงบ้านอ่ะก็ยังไม่ได้ลงจากรถอ่ะวิ่งวนกลับมาหาผม เพราะว่ากลัวเป็นอะไรอะไรเงี้ยกลัวเคลียร์ไม่จบสุดท้ายก็มีเรียกประกันเคลียร์จบไม่มีปัญหาอะไร นะครับเป็นอุทาหรณ์ว่า อย่าประมาทเพราะว่าถือว่าผมประมาทไงเราออกมาเราไม่ได้ดูเลนว่า มัน มีกรวยกั้นไหมวันนั้นอะไรเงี้ย